ก็มาอยู่กับสาวยันทางนี้ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสาวยันทางนี้หรือโดโรทีวีนะคะ ก็ อย่าไปดูแกลเลอรี่เลยนะคะ มันก็คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็อยากลองดูเหมือนกันนะคะ แต่เห็นนะแคสเซียมคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกันนะคะ มันคืออะไร นี่สวยมาก อันนี้ได้3เองเหรอ อันนี้ได้1ชนะ อันนี้ก็ชนะนะคะ อันนี้ก็แพ้นะคะ อันนี้แพ้นะคะ อันนี้แพ้นะคะ อันนี้ก็แพ้นะคะ แพ้เกือบหมดทุกอันเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดจิตรกรกันนะคะ มาดูกันซิว่า เราจะได้จุดอะไร ทหารนี่จะเป็นยังไงอะ ชื่อน้ำผึ้ง อาหารน้ำผึ้ง เมาหมูหยอง อันนี้ก็ยังไม่เอ้ย เมาหมูหยองไปแล้วเหรอ ทำไมมันหายไปเลยอะ สกินทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนนี้นะคะ คนนั้นนะคะ สีฟ้าชื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่านถึงเราจะอ่านชื่อไม่ออกเราก็จะพยายามนะคะ เราต้องใช้สีเขียวก่อนนะคะ มันต้องมีหมวกกันน็อกด้วยนะคะ ทหาร หมวกกันน็อก เดี๋ยวมันหมวกกันน็อกเหรอ สักครู่นะคะ เขาเรียกอะไรอะ หมวกกันภัย หมวกกันกระสุน หมวก ไม่รู้อะค่ะ เรียกแต่หมวกกันน็อกนะคะ หมวกกันน็อก ช่างมันเถอะค่ะ หมวกกันน็อกก็หมวกกันน็อก โอเค นี่คือหมวกกันน็อกของผมตั้งแต่ปี 2007 หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เครียดมากค่ะ เราลืมล้างหน้าก่อนนะคะ ล้างหน้า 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 หมวกไม่ตรงหัว ทหารต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ยิ้มเบิกบานนะคะ เห็นประชาชนมีความสุขนะคะ ก็ต้องยิ้มนะคะ จมูกนะคะ จมูก ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ในระหว่างที่ทหารสู้รบนะคะ ประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เพราะเห็นว่าทหาร จะดีนะคะ หรือเปล่านะคะ ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็อย่าไปพูดมากเลยค่ะ เดี๋ยวติดลบนะคะ ชแนลติดลบ ทหารต้องใส่เสื้อสีเขียวเข้ม ทหารคนนี้เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ผิวนี้ดีกว่านะคะ ชอบ คอสีนั้นเลยค่ะดีละ ไม่ต้องให้เป็นแบบ นั้นได้ไหมอ่ะ ใช้แค่แบบเนี้ย ได้นะคะ ได้ค่ะ แต่เราว่าสีดำจะดูดีกว่านะคะ เราไม่ใช่นักแคสเกมที่ดังอะไรมากๆนะคะ ก็ถ้าไม่ดังก็ขอโทษด้วยนะคะ ทหารก็มีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ แต่ทหารของเราจะเท่หน่อยนะคะ ขอประดับตกแต่งอะไรสักครู่นะคะ ปุ้มปุ้ม ก็ไม่รู้นะคะว่าจะ ได้กี่คะแนนหรือว่าจะชนะไหมนะ สำหรับช่องนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลยนะคะ เราอาจจะไม่ดังนะคะ อาจจะไม่เป็นนักแคสเกมที่ดังมากนะคะ แต่อาจจะถือว่าในระดับที่ พอใช้นะคะ หรือพอเหมาะพอสมพอกิน อะไรก็ไปเถอะค่ะ อย่าพูดถึงมาก อยากดังเหมือนกันนะคะ จะไม่มีดังให้ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไรทำใจได้ค่ะ ช่วงนี้ ทหารทุกๆคนก็สวยมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนนี้ค่ะ สวยมาก น้ำผึ้ง โอเคนะคะ โอ้ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ คนนี้ว่าเป็นทหารกำลังถือปืนด้วยนะคะ โห สุดยอดมาก คนนี้ว่าเป็นทหารหัวแตงโมนะคะ <laughs> ทหารหัวแตงโม N O N โนเหรอ ไม่รู้นะคะ อ่านไม่ออก ตลัก อะไร ตลัก อะไรอ ฝั่งนู้นก็สวยนะคะ เราจะโหวตให้ทหารคนนี้แล้วกันนะคะ สวยมาก นี่ก็เพื่อนบ้านเราเนี่ย คนข้างบ้านนะคะ แต่ว่าคนนี้สวยมากจริงๆเลยนะคะ หน้าเขียวๆ ตัวเขียวๆ เราควรจะโหวตให้ เพื่อนบ้าน ไม่ใช่เพื่อนบ้านดิ คนนี้เป็น คนที่สวยที่สุดแล้วนะคะ ที่ดูมา ก็ชนะไปแล้วสำหรับโจทย์ทหารนะคะ สายันทางนี้ก็ชนะไปแล้วนะคะ เย้ ทุกๆคนใจดีมากเลยนะคะ ก็ให้เราชนะสักตาหนึ่งก็โอเคนะคะ ก็โอเคมากๆเลยค่ะ อันนี้ Sandman วิเราจะว่าเป็นยังไงล่ะ วาดยังไงอะ Sandman โอ้ยเราว่า Sandman เป็นที่ไหนเรา ต้องว่าเป็นพื้นหลังสีฟ้าก่อนไหมแล้วว่าเป็นคนหรือเปล่าอะเราไม่รู้จริงๆนะ Sandman เนี่ยโจทย์เนี้ย ตัวอะไรวะบอกทีซานต้าคลอสเหรอ ไม่รู้ Sandman ไม่รู้อาจจะเป็นซานตาคลอสก็ได้นะคะ ไม่รู้นะคะ ตัวอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะวิคนนี้สกรีนน่าจะสวยอยู่นะคะ คนที่เดินไปใกล้ๆแป้นนะคะ เนี่ยอะไรเฮดโลอะไรนะคะ สักอย่างค่ะ ตัวอะไร Hello World ต้นน้ำป.3/1 แซนแมน คุณทำร้ายผมเหลือเกิน ผมว่าแซนแมนไม่เป็นน่ะ คือตัวอะไร Sandman แปลว่าทราย แปลว่าทรายเหรอ เหรอ ว่าทะเลทราย วาดทรายกัน โอเค เขาให้วาดทรายทั้งที่เรารู้ว่ามันคือซานตาคลอสนะคะ ก็ช่างเถอะ โอเค วาดทะเลทรายต้องวาดตอนใกล้จะมืดนะคะ ใกล้จะมืดก็จะค่ำ นี่ อารมณ์เหมือนรู้ตุดมาก <laughs> เหมือนตดมีกลิ่นนะคะเนี่ย ขาวๆเนี่ยค่ะ มันตดมีกลิ่นมาก เป็นกลิ่น หอมย้วยระยวยยาใหญ่ยุโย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  ว่าเล่นไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำจริงค่ะ ใกล้ๆพื้นมันจะสว่างหรือเปล่าอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ พูดถึงทะเลทราย Sandman แปลว่าทรายใช่ไหม ต้องมีกระบองเพชรด้วย อันน่ะ กับตัวอะไรเนี่ย บองเพชรหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ว่ามั่วไปหมดละ โอเค ได้กระบองเพชรของเราแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะว่า จะออกมาเป็นยังไง ต้นกระบองเพชรเราโอ้โหไปดูคนอื่นกันดีกว่าของเราเสร็จแล้ว คนนี้ว่าเป็น ซานตาคลอสเหรอ Hello World ก็สวยนะคะ คนนี้ก็ว่าเป็น คนนะคะ ตะมุตะมิ ว่าเป็นเด็กน้อย อันนี้หน้ากากทุเรียน Champ of the Champ นะคะ หน้ากากทุเรียนชนะนะคะ นางป.3 ว่าเป็นอุลตร้าแมน อันนี้อ๋อ ผีขู่ อันนี้อะไรอะ เมาไข่คน what ชื่อ <laughs> โอเคไม่เล่นแล้วนะคะเราจะมาตกแต่งของเราต่อนั่นเอง ว่าแต่จะเอาสีอะไรดีตกแต่งนะ ทะเลทรายต้องมีพีระมิดป่ะ พีระมิดทะเลทรายอะ อาจจะมีนะคะ ทะเลทรายต้องมีพีระมิดนะคะ ก็ไปดูมาจากไมน์คราฟต์เอานะคะ โอเคค่ะ ก็หินมันจะเป็นชั้นๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน พอนะคะแค่นี้พอ วาดมาก่อนสักอย่าง บุ๊บ เสร็จแล้ว เราจะให้ใครดีแซนแมน อันนี้เด็กอยู่ในทะเลสาบ What? เกรียนขั้นเทพ เรานี่ถึงขั้นวัดเลย What? นี่แหละ สาย อุ้ยไม่ได้ให้เลย เหลือเราคนเดียว สายยันทางนี้ ให้เรา เย่ เย่ก็เหลือเราคนเดียว <laughs> หามากค่ะกริบ โอ้ยตาย จะชนะ2รอบเลยหรือไม่ก็มาติดตามชมกันดีกว่า สาวยันนี้เป็นผู้ชนะนะคะ เย้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย ถ้ามีอะไรให้เล่นอีกก็บอกมาได้เลยนะคะ เกมในโทรศัพท์นะคะ จะลองหาโหลดดูถ้าเล่นไม่ได้ก็เล่นไม่ได้นะคะ ถ้าเล่นได้ก็จะเล่นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนนี้นะคะสวยมากนะคะสกรีน เป็นแรงบันดาลใจนะคะ น้ำผึ้ง ชื่อน้ำผึ้งนะคะ อ้าว ได้โจทย์เค้กนี่นะว่าอีก